สวัสดีครับ Culture Crush ครับ เราคัดสาระวัฒนธรรมองค์กรมาเสิร์ฟให้กับท่านถึงที่ที่นี่ในทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ESG Environmental Social Governance พูดถึงชั่วโมงนี้เนี่ยคำนี้น่าจะไม่มีใครไม่รู้จักแล้วถูกไหมครับ เพราะมันเป็นวาระสำคัญของหลายๆองค์กร โดยเฉพาะองค์กรขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งเป็นองค์กรในระดับกลางๆก็ตาม เหตุผลที่ ESG เนี่ยอยู่ในความสนใจของผู้บริหารหลายๆคนเลยเนี่ย ส่วนแรกเลยก็น่าจะเป็นเรื่องของการขับเคลื่อนอย่างจริงจังนะครับ ของหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรในประเทศ ที่เห็นชัดๆมากๆก็เป็นตลาดหลักทรัพย์ ก่อนหน้านี้ตลาดหลักทรัพย์ก็พยายามที่จะกำหนดพวกดัชนี หรือตัวชี้วัดความยั่งยืนขององค์กรต่างๆ มาหลายปีแล้วนะครับ แล้วตอนหลังก็เปลี่ยนมาโฟกัสเรื่อง ESG เป็นหลักเลย เพื่อให้สอดคล้องกับทิศทางของโลก เพราะว่าบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องติดต่อค้าขายกับองค์กรในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็จะได้ใช้มาตรฐานใช้กรอบการทำงานเดียวกันไปเลยในการทำงาน ส่วนที่สองที่ทำให้ ESG เนี่ยอยู่ในความสนใจมากๆเลยก็คือการประชุมที่ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับที่มีทุกๆปีเลย โดยเฉพาะในครั้งที่ ยี่สิบหก ที่จัดที่กลาสโกว์เนี่ยนะครับ หรือเรียกว่า คอป ยี่สิบหก นั่นเอง ในครั้งนั้นเนี่ยประเทศไทยก็ได้ไปเซ็นสัญญาในเรื่องของ Net Zero และอื่นๆ ซึ่งต่างๆพวกนี้มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของ ESG โดยตรง อันนี้กรอบที่รัฐบาลเองวางไว้ หรือว่าคอมมิตไว้กับ ยู เอ็น หรือองค์กรที่เกี่ยวกับด้านนี้เนี่ยมันก็เป็นการบังคับแล้วฮะที่ทำให้องค์กรในประเทศไทยต้อง comply ตามกรอบเวลาของ Carbon Neutral ของ Net Zero ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันก็อยู่ใน track ของ ESG โดยเฉพาะในด้านของ environmental ถูกไหมฮะ อ่ะ นี่เราจะขับเคลื่อนหรืออยากจะผลักดัน ESG ให้เกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ครับว่าหลายๆองค์กรเนี่ยเขาเดินหน้าเรื่องพวกนี้มานานแล้วนะครับ เรื่องของสิ่งแวดล้อมหลายๆองค์กรทำมานานแล้วนะครับ เรื่องของ social responsibility ต่างๆ หลายองค์กรก็ทำมานานแล้วเช่นเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเรื่องของ good governance ต่างๆ คำนี้ก็ไม่ใช่คำใหม่ หลายๆองค์กรก็ทำมานานแล้วเช่นเดียวกันถูกไหมครับงั้นบางองค์กรก็อยู่ใน track นี้อยู่แล้วครับ อย่างสบายๆเลย แต่หลายๆองค์กรต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มต้น ยังเป็นเรื่องใหม่ อาจจะเป็นองค์กรที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ใหม่ๆ หรืออาจจะเห็นความสำคัญของมัน ด้วยเพราะว่าตัวเองต้องทำมาค้าขายกับต่างประเทศหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เลยอยากจะเตรียมความพร้อมด้านนี้ อยากจะขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างจริงจังในองค์กร เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้มันคงไม่ใช่แค่สิ่งที่เราเขียนไว้ที่ฝาผนังหรืออยู่บนเว็บไซต์แล้วมันจะเกิดขึ้นในองค์กรได้เลย ถ้าคนในองค์กรไม่ได้มีส่วนร่วมหรือไม่ได้เอาจริงเอาจังกับมันถูกไหมครับ นี่เราจะทำยังไงดี ในมิติของการขับเคลื่อน แน่นอนครับเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้ในมุมของ Culture Crush เอง เราก็ต้องเชื่อว่าการขับเคลื่อนเรื่องนี้เรื่องวัฒนธรรมองค์กรน่าจะเป็นหัวใจสำคัญอ่ะแล้วเราจะทำยังไงที่จะขับเคลื่อนมันผ่านกลไกของวัฒนธรรมองค์กร อันแรกเลยครับ เราพูดเสมอเลยคือว่าผู้นำผู้บริหารต้องเอาจริง ตั้งแต่ระดับบอร์ดจนมาถึง Executive จนมาถึงผู้นำในระดับต่างๆเลยนะครับ ผู้นำผู้บริหารต้องมีการระบุชัดเจนเลยในเชิงของกลยุทธ์ ในเชิงของเป้าหมาย ว่าเราอยากจะ achieve อะไรด้วยวิธีการอะไร ในกรอบเวลาไหน และมีการ deploy เรื่องต่างๆพวกนี้ลงไปในแผนการทำงาน ลงไปในตัวชี้วัดอย่างชัดเจน ซึ่งตัวผู้บริหารเองตัวผู้นำเองก็ต้องเป็นแบบอย่างด้วยนะครับ ในการที่จะประพฤติตัวให้สอดคล้องในการที่จะสื่อสารมันอย่างสม่ำเสมออย่างเสมอต้นเสมอปลาย สิ่งที่มันสร้างปัญหาให้การขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้เป็นวัฒนธรรมองค์กรมากที่สุดก็คือการที่ผู้บริหารเองนั้นไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นแบบอย่าง หรือบางครั้งมีพฤติกรรมที่สวนทางกับมันด้วยซ้ำไปอันนี้ยิ่งหนักเลยนะฮะเพราะฉะนั้นในเชิงของโครงสร้างเองและในเชิงพฤติกรรมเอง อันนี้ผู้นำทุกๆระดับ ต้องเอาจริงเอาจังครับ ประการที่สองในเรื่องของ awareness ในองค์กร องค์กรต้องจริงจังในเรื่องของการให้ความรู้ ผมเชื่อว่ายังมีหลายๆองค์กรมากเลยในบ้านเรานะครับ ที่ยังขาดความรู้เรื่องของ ESG แม้ว่าตัวผู้บริหารเอง หรือแม้กระทั่งองค์กรเองเนี่ยได้ไปคอมมิตกับตลาดหลักทรัพย์เองก็ตาม หรือสื่อสารออกไปในภายนอกว่าเราเป็นองค์กรที่เอาจริงเอาจังเรื่องนี้ก็ตาม ตัวผมเองก็ประสบเองในเช่นเดียวกันนะก็เห็นหลายๆองค์กรนะครับเป็นองค์กรขนาดใหญ่เลย อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยแหละครับ แต่กล้าพูดได้เต็มปากว่ามีพนักงานน้อยมากในองค์กรที่เข้าใจเรื่องนี้อย่างจริงจังนั้นการให้ความรู้ต้องทำอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แบบเป็นแค่เป็นแค่อีเวนต์อะไรต่างๆ แค่นี้แล้วจบไปนะครับ มันต้อง embed เข้าไปในเรื่องของ training ในองค์กร โดย align ไปตามเนื้องานของเขา คนแต่ละคนเองก็ไปเกี่ยวข้องกับ ESG ในรูปแบบที่แตกต่างกัน บางคนอาจจะหนักเรื่อง E บางคนอาจจะหนักเรื่อง S บางคนอาจจะหนักเรื่อง G ด้วยงานด้วยฟังก์ชันของเขา อันนั้นก็มิติหนึ่ง ส่วนมิติของภาพรวมที่ต้องเกิด awareness โดยรวมของมัน อันนี้ก็ต้องมีด้วย ว่าทั้ง E ทั้ง S ทั้ง G เนี่ยมันมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราอย่างไร และด้วยงานของเราเนี่ยเราจะ manifest มันหรือว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นยังไงได้บ้าง เพราะฉะนั้นอย่าไป เข้าใจไปเองว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยคนในองค์กรจะรู้จะเข้าใจมันดีอยู่แล้ว หรือ ไปคิดว่าเขาจะไปเสาะหาความรู้ด้วยตัวเองนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ และการที่คนในองค์กรเนี่ยไม่ได้รู้มันจริงจัง ไม่ได้เข้าใจ และลากเส้นมาหาตัวเขาไม่ได้ว่า และเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากมันเนี่ย มันก็ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้เขาอยากที่จะเรียนรู้หรือจะขวนขวาย และอันที่สามครับ ฝังมันเข้าไปใน core value ขององค์กรเลย หลายๆองค์กรก็ทำเรื่องแบบนี้นะครับ ในตัว core value ขององค์กรเนี่ย ต้องบอกว่าโดยเฉพาะลูกค้าของเราเนี่ย เกินครึ่งเลยนะครับ ESG เนี่ย ถูกฝังอยู่ในมิติใดมิติหนึ่ง ใน core value ขององค์กรอยู่แล้วนั้นเวลาเขาขับเคลื่อน core value ก็เท่ากับขับเคลื่อน ESG ไปโดยอัตโนมัติด้วย กลไกในการที่เขาทำอะไรที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมองค์กร เกี่ยวกับ core value เนี่ย ก็เท่ากับขับเคลื่อน ESG ไปโดยปริยาย บางองค์กรไม่ใช่แค่ core value สิ่งเดียวด้วยซ้ำไปนะฮะ ESG เนี่ยไปอยู่ใน mission statement ขององค์กรเลยด้วยซ้ำไปด้วย อ่ะ อันนี้มันก็เป็นการการันตีได้ชัดเจนว่าคนทั้งองค์กรจะเห็นภาพเดียวกัน ถ้าผู้บริหารเอาจริงเอาจังกับมัน และประการสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ reward and recognition บางครั้งเราเอาจริงเอาจังเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จำเป็นที่จะต้องให้การให้รางวัล หรือการจูงใจในรูปแบบต่างๆเนี่ยให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เขาให้ความสำคัญด้วย การที่เขาดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้ดี การที่เขา มีส่วนในการดูแลสังคม stakeholder ต่างๆ community เราก็ต้อง reward เขา การที่เขา ใส่ใจเรื่อง governance ปฏิบัติทุกอย่างถูกต้อง ตามหลักธรรมาภิบาลเนี่ย ก็ต้องมีรางวัล มี incentive มาสนับสนุน หรือต้องมีการ recognize มีการชื่นชม มีการกล่าวถึงเขา ในสถานที่แล้วก็ในเวลาที่เหมาะสมในที่ public แล้วโปรแกรมพวกนี้มันก็น่าจะต้อง เข้าถึงได้โดยทุกๆระดับในองค์กรด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ คนบางกลุ่มบางก้อนเท่านั้นเอง และ สามสี่ ประการเนี่ยแหละครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านทำอย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ยังไง ESG เกิดขึ้นแน่นอน และมันจะเป็นส่วนหนึ่งในวัฒนธรรมองค์กรของท่าน ไปโดยปริยายครับ ลองไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดเรื่อง ESG เนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลย ในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์ก็มีเรื่องนี้อยู่พอสมควร แล้วก็แหล่งอื่นๆอีกเยอะเลยครับ แล้วเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ